สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ครุฑ นาค ตำนานแค้นสองเผ่าพันธุ์ ตามตำนานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เล่าว่าในครั้งบรรพกาลยังมีมหาเทพฤาษีองค์หนึ่งนามว่าพระกัสยปะมุนี ซึ่งเป็นฤาษีที่มีฤทธิเดชมาก และเป็นผู้ให้กำเนิดเทพอีกหลายองค์ จนถูกเรียกขานว่าพระกัสยปะเทพบิดร พระองค์มีชายาหลายองค์ โดยในบรรดาชายาทั้งหลาย นั้นมีชายาสององค์ ซึ่งเป็นพี่น้องกันนามว่า วินตาและกันทุ นางทั้งสองได้ขอพรให้กำเนิดบุตรจากพระกัสยปะ โดยนางกันทุได้ขอพรว่าขอให้มีบุตรจำนวนมาก ซึ่งต่อมาก็ได้ให้กำเนิดนาค 1,000 ตัว อาศัยอยู่ในแดนบาดาล ส่วนนางวินตาขอบุตรเพียง2 องค์ และขอให้ลูกมีอำนาจวาสนา ซึ่งเมื่อนางคลอดบุตร ก็ปรากฏออกมาว่าเป็นไข่2 ฟอง ด้วยความทน รอดูลูกหน้าบุตรไม่ไหว นางจึงทุบไข่ฟองหนึ่ง และปรากฏว่าเป็นเทพบุตรที่มีกายเพียงครึ่งบนชื่ออรุณ อรุณเทพบุตรโกรธมารดาที่ทำให้ตนออกมาจากไข่ก่อนกำเนิด จนมีร่างกายไม่ครบ จึงสาปให้มารดาของตนต้องเป็นทาสนางกันทุ โดยกำหนดให้บุตรคนที่สองของนางเป็นผู้ช่วยนางให้พ้นจากความเป็นทาส จากนั้นจึงขึ้นไปเป็นสารถีให้กับพระอาทิตย์ หรือสุริยเทพ นางวินตาจึงไม่กล้าทุบไข่ฟองที่สองออกมาดู และรอจนถึงกำหนด จนเมื่อไข่ฟักออกมาก็ปรากฏเป็นพญาครุฑ ซึ่งเมื่อแรกเกิดนั้นก็มีร่างกายขยายออกใหญ่โตจนจรดฟ้า ดวงตายามกระพริบเหมือนฟ้าแลบ เวลาขยับปีกคราใด ขุนเขาก็จะตกใจหนีหายไปพร้อมพระพาย รัศมีที่พวนพุ่งออกมาจากกายมีลักษณะดังไฟไหม้ทั่วสี่ทิศ ในกาลต่อมานางกันทุและนางวินตาได้ท้าพนันกันถึงสีของม้าอุชัยสร บางตำราก็ว่าม้าทรงรถของพระอาทิตย์ที่เกิดเมื่อคราวกวนเกษียรสมุทรและเป็นสมบัติของพระอินทร์ โดยพนันว่าใครแพ้ต้องเป็นทาสอีกฝ่าย500 ปี นางวินตาทายว่าม้าสีขาว ส่วนนางกันทุทายว่าม้าสีดำ ซึ่งความจริงม้าเป็นสีขาวดังที่นางวินตาทาย แต่นางกันทุใช้อุบายให้นาคลูกของตนแปลงเป็นขนสีดำไปแซมอยู่เต็มตัวม้า บางตำราว่าให้พ่นพิษใส่จนม้าเป็นสีดำ นางวินตาไม่ทราบในอุบายนี้เลยยอมแพ้จนต้องเป็นทาสของนางกันทุถึง500 ปี ภายหลังเมื่อครุฑได้ทราบถึงสาเหตุที่มารดาต้องตกเป็นทาส จึงไปเจรจาขอให้พวกนาคยอมปล่อยมารดาตน พวกนาคจึงสั่งให้พญาครุฑไปเอาน้ำอมฤตมาให้ เพื่อแลกกับอิสรภาพของนางวินตา พญาครุฑจึงบินไปสวรรค์ไปเอาน้ำอมฤต ซึ่งอยู่กับพระจันทร์ แล้วคว้าพระจันทร์มาซ่อนไว้ใต้ปีก แต่ถูกพระอินทร์และทวยเทพติดตามมาและเกิดต่อสู้กันขึ้น ฝ่ายเทวดานั้นไม่อาจเอาชนะได้ ร้อนถึงพระวิษณุหรือพระนารายณ์จึงต้องมาช่วยขวางครุฑไว้และต่อสู้กัน ทว่าต่างฝ่ายต่างไม่อาจเอาชนะกันได้ ทั้งสองจึงทำความตกลงยุติศึก โดยพระวิษณุทรงให้พรแก่ครุฑว่าจะให้ครุฑเป็นอมตะและให้อยู่ตำแหน่งสูงกว่าพระองค์ ส่วนครุฑก็ถวายสัญญาว่าจะเป็นพาหนะของพระวิษณุและเป็นธงครุฑสำหรับปักบนรถศึกของพระวิษณุอันเป็นที่สูงกว่า จากนั้นพญาครุฑก็นำหม้อน้ำอมฤตลงมา ทว่าพระอินทร์ได้ตามมาขอคืน พญาครุฑก็บอกว่าตนจำต้องรักษาสัตว์ที่นำไปให้เหล่านาคเพื่อไถ่มารดาให้พ้นจากการเป็นทาสและให้พระอินทร์ตามไปเอาคืนเอง จากนั้นครุฑได้เอาน้ำอมฤตไปให้นาคโดยวางไว้บนหญ้าคา และได้ทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา 2-3 หยด ด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงถือเป็นสิ่งมงคลในทางศาสนาพราหมณ์ ส่วนนาคเมื่อเห็นน้ำอมฤตก็ยินดีจึงปล่อยนางวินตาให้เป็นอิสระ ขณะที่เหล่านาคพากันไปสรงน้ำชำระกายเพื่อเตรียมมาดื่มน้ำอมฤตนั้นเอง พระอินทร์ก็รีบมานำหม้อน้ำอมฤตกลับไป ทำให้พวกนาคไม่ได้กิน พวกนาคจึงเลียที่ใบคาด้วยความเชื่อว่าอาจมีหยดน้ำอมฤตหลงเหลืออยู่ ทำให้ใบยาคาบาดกลางลิ้นเป็นทางแยก เรื่องนี้กลายเป็นที่มาว่าทำไมงูจึงมีลิ้นเป็นสองแฉกสืบมาจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะไถ่ตัวมารดากลับมาได้แล้ว แต่พญาครุฑยังแค้นใจที่พวกนาคใช้เล่ห์กลจนมารดาของตนต้องตกเป็นทาส ทำให้พญาครุฑและเหล่าลูกหลานรุ่นต่อมาตั้งตนเป็นศัตรูกับพวกนาค โดยเหล่าครุฑจะโฉบลงมาอย่างมหาสมุทรและโฉบเอานาคไปฉีกท้องจิกกินมันเปลวและทิ้งร่างไร้ชีวิตของนาคตกลงมหานที ข้างฝ่ายพวกนาคนั้นแม้จะพยายามต่อสู้แต่ก็ไม่อาจสู้ไหวจึงพากันเลื้อยหนีไปหลบภัยอย่างสะดือทะเล แต่ก็ถูกครุฑใช้ปีกโบกสะบัดจนน้ำลดแห้งและจับนาคไปฉีกท้องกิน เหล่านาคจึงพยายามกลืนหินใหญ่ลงท้องเพื่อถ่วงตัวให้หนัก ครุฑตนใดไม่รู้อุบายเวลาโฉบลงมาจับนาคก็ถูกหินที่นาคกลืนลงไปถ่วงน้ำหนักจนบินขึ้นไม่ไหวและจมน้ำตาย ส่วนครุฑที่รู้อุบายนี้ก็จะจับนาคทางหางและเขย่าจนนาคต้องคายหินออกมา และนี่เองคือเรื่องราวของความพยาบาทของพญาครุฑและพญานาค สองเผ่าพันธุ์สัตว์เทพเจ้าในตำนาน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ